คนแมนค่ะ น้องปันคนแมนเลย คนเคยแมนเลยอ่ะ
ขอจิ้มเข็มหนึ่ง
เห็นแววสีฟ้าแล้ว เห็นแววสีฟ้าแล้ว
เดี๋ยว มันเป็นการแก้เคล็ดตอนเช้า เพราะว่า เรามีอุบัติเหตุแล้วเราจะไม่มีอีกแล้ว
มันเป็นกล่อง เหมือนกล่องเหล็กอะ
เอ็งอยู่มุดอะไรวะเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ มันไม่ได้ข่วนตรงนั้นพี่ มันตรงบันไดทางขึ้นอะมันจะมีกล่องอยู่ตรงเสา
เอาไปเดินชนค่ะ
ใช่แบบเดินลอดแล้วมันก็
เอา
โอ้แต่แผลใหญ่อยู่นะ
ไม่แผลใหญ่ค่ะรอยยาว
เออ เสื้อเลอะเลยพี่พี่ต้องจ่ายตังค์นะ เสื้อเลอะแล้วพี่ โอ้โหพี่เสื้อนี้ตัวเดียวในโลกนะ
โอ้โห ขายของขายของสิครับ
แอดโมสนะพี่นะซื้อด้วยนะแอดโมส
เออ แล้วแบบคลิป Happy Birthday ใช่ปะที่พี่เจนนิสลงอะแบบ อ่ะพูดแบบว่าในฐานะ <laughs> คนขี้ชิปก่อนแล้วกันนะ คือสมมุติหนูเป็นแฟนคลับแล้วกันนะ สมมติหนูไม่ใช่คนที่อยู่ในคลิปแบบ เฮ้ยทำไม ถ่าย Happy Birthday วีต้องถ่ายพี่ปันด้วยอะเออแบบทำไมต้องแบบเป็นคลิปนี้ด้วยอะเหมือน <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ะมัน หนูว่าทุกคนเข้าใจเลยเข้าใจว่าแบบว่า แบบ คือแผ่นไปบ่อยมากแผ่นกล้องเนี่ยเห็นไหมไม่อยากขี้ชิปเพราะว่าเดี๋ยวพี่จินนี่ หยิกอะกลัวพี่เขาอึดอัดอะถ้าแบบว่าชิปเยอะ เราก็จะอยู่ใน อะไรวะ อ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วอยู่ใน ขอบเขตไม่เยอะเกินไปนั่นแหละ นะ ใช่ค่ะมองออกวัน ทุกคนเอาจริงเขาก็อาจจะไม่อะไรก็ได้ก็เพื่อนกันอะไรเงี้ยเพื่อนกันเพื่อนกันแล้วก็ก็ ถ้าพูดแบบไม่ชิป ก็ออกก็แบบช็อตนั้นเป็นแบบเดี๋ยวก็ถ่ายน้องวีเพราะว่าแบบว่าวีแบบว่ากำลังแบบทำแผลแล้วหนูเป็นคนวายๆก็น่าตลกดีอะไรอย่างงี้แล้วแบบพี่ปันเข้ามาก็แบบแบบว่ามันตลกอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบก็ถ่ายนี่พูดแบบไม่ชิปนะ ก็เดี๋ยวไปชิป แต่ถ้าพูดแบบชิปก็แบบตอนแรกอะ แต่ชิปได้ค่ะชิปได้เอ้า ก็ชื่นชอบในมิตรภาพนั่นแหละอย่างที่พี่เนยบอก กรุณาไม่ฝัดข้อความนะคะสำหรับคนที่ถามว่าคนนั้นมาแฮปยัง น้องทักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ก็ มันก็มีหลายเรื่องนะที่ทำให้แบบว่า อาจจะ เป็นความสบายใจของน้องที่น้องจะ ของหนูทั้งสองคนนั่นแหละแบบว่าหนูกับน้องก็ คุยกันเรื่องนี้แบบว่าจะเอายังไงต่างๆนานาเพราะว่ามันก็มีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบ เข้ามา ทำให้แบบมัน ต่างคนมันก็อึดอัด แบบ นั่นแหละก็น้องก็ขอให้น้องบอกว่าไม่อยากให้พูดมันก็ไม่พูดแบบว่า คือรู้แค่ว่า บางอย่างอะ คือมันมีคนมาทำให้อึดอัดอะ แล้วเราทั้งคู่เลยไม่สบายใจนะที่จะ ทำอะไรเหมือนปกติที่ทำกัน แล้วตามมาอวยพรแล้วค่ะ ใช่
อยากไปตรงไหนก็ไปด้วยกันไหมกระเป๋ากุญแจลืมไว้เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว